สวัสดีนะคะทุกคนพบกันกับช่องเจ๊ไก่สรรหามาแชร์อีกเช่นเคย วันนี้ค่อยจะพาทุกคนไปใช้สี่วิธีดูแลผิวหน้าด้วยการใช้กาแฟดำเด้อและนี่คือผิวหน้าที่ค่อยทำการใส่กาแฟเสร็จที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลย ว่าหน้าใสๆแบบนี้ ได้มาแบบง่ายๆ และก็บ้านมากค่ะทุกคน
เช้านี้ไม่มีอะไรง่ายค่ะทุกคน ตื่นขึ้นมาก็จะต้องทำการ cleansing หน้าด้วยกาแฟ แต่ถ้าใครเป็นคนที่เป็นฝ้าหน้าติดสารอยู่ แนะนำเป็น cleansing แบบที่มีขายตามร้านสะดวกซื้อก็ได้นะคะทุกคน แต่สำหรับตัวค่อย ค่อยชอบอะไรที่เป็นธรรมชาติบอกเลยว่า ชอบมาก หลังจากนั้นก็จะเติมนมจืดลงไป สองช้อนชา อันนี้ใช้นมจืดเลยสองช้อน แล้วก็ทำการโคเลทุกอย่างให้มันเข้ากัน ให้ cleansing กาแฟของเราละลายและแตกตัวดี มันก็จะได้แบบนี้ มาคอยดูกันว่า cleansing ตัวนี้จะทำให้ผิวหน้าของคอยสะอาดจริงไหม
และนี่ก็คือหน้าเมือกๆของเราที่ตื่นขึ้นมาคือยังไม่ได้เฮ็ดอีหยังเลย นอกจากทำเวียกบ้าน หลังจากนั้นเจ๊ก็จะใช้ cleansing กาแฟ ถูลงไปแบบนี้เลยเบาๆ เบามือที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ รู้สึกถึงความเย็นฉ่ำของนมที่ออกมาจากตู้เย็นใหม่ๆ แล้วก็ได้กลิ่นหอมของน้องกาแฟ มันก็สุดเหมือนกัน มาดูซิว่า มันจะใสขึ้น มันจะสะอาดกว่าเมื่อกี้ไหม ความมันมันจะแบบมีโบ มันจะตกค้างอะไรไว้บ้าง จะดีจริงหรือเปล่า แต่ว่าบอกเลยว่าของใกล้ตัวทุกอันน่ะ มีประโยชน์ทั้งนั้น ยกเว้นเราจะไม่เห็นคุณค่าของมันเด้อ นี่ค่ะ แกก็จะทำแบบนี้แหละ เมื่อก่อนค่อยก็ใช้คลีนซิ่งที่ซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อต่างๆ เหมือนกัน แต่พอเศรษฐกิจมันเปลี่ยนเนาะ เงินเราก็เริ่มแบบหมุนไม่ทัน เริ่มจะต้องมีของใกล้ตัวที่เราซื้อที่เราใช้ที่เรามีต้องเอามาทำให้เกิดประโยชน์หลายที่สุดค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามของที่เรามีอยู่ นี่ ให้แน่ใจนะ เวลาที่เราเขาถูไปให้แน่ใจว่ามันสะอาดที่สุด เน้นที่สุดนะ ตรงเอบดัง ร่องจมูก คาง ตรงนี้ เพราะว่าส่วนมากฝุ่นมันจะชอบเกาะ แล้วก็ตรงขนตา แต่ถ้าเราตื่นนอนอ่ะ มันก็จะเป็นพวกครีม พวกอะไรแบบเนี้ย มันจะขอน เดี๋ยวมันจะทำให้เป็นสิวได้ นี่ค่ะ โอเค มารู้ว่ามันสะอาดแล้ว แค่นี้ก็น่าจะสะอาดแล้ว เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปตากดำทำอะไร ตื่นนอนขึ้นมาเนาะ คลีนซิ่งสามารถใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นนะ เพราะข่อยเฮ็ดมาแล้วไง หลังจากนั้น เราจะต้องทำการเปิดผิวก่อน
วันนี้เจ๊ไก่จะเปิดรูขุมขนด้วยการใช้น้ำอุ่นนะ เตรียมน้ำก่อนอันดับแรกก็คือเทน้ำร้อนผสมน้ำเย็นเลย แล้วเราค่อยปิดรูขุมขนด้วยการล้างหน้าด้วยน้ำเย็น โอ้ อุณหภูมิกำลังพอดี สัมผัสดู หลังจากนั้นเราก็จะใช้ผ้าขนหนูชุบลงไปแบบนี้เลย แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะทำการอังหน้า
ผ้าขนหนูที่เราชุบน้ำอุ่นเมื่อกี้เรามาอังหน้า ยี่สิบ วิประมาณสองครั้ง
นับในใจดู อันที่หนึ่งเดี๋ยวต้องไปอู้ชิมสบายหน้ามากเลยทุกคนอันที่สองครับ
นี่ครับ เห็นไหม โอ้แค่นี้ก็ดูหน้าสะอาดแล้วล่ะ ยังไม่ได้ล้างหน้าเลยนะ เดี๋ยวไปล้างหน้าก่อนนะคะ ทุกคนว่ามันจะสะอาดส่ำใด เพียงแค่นี้เราก็ได้หน้าที่สะอาดพร้อมที่จะทำการพอกหน้าหรือว่าทาครีมต่อไปเลยค่ะ ทุกคนใสไหม คือสะอาดเวอร์อะ ไม่น่าเชื่อจริงๆนะ พอเชื่อก็ต้องลองค่ะ และนี่คือสครับกาแฟแบบง่ายๆนะ ถ้าใครไม่มีธนาคารเริ่มจากการใช้ของใกล้ตัวก่อน น้ำตาลทรายแดง หนึ่งช้อนชา แล้วเราก็จะใส่กาแฟดำ หลายบ้านน่าจะมีนะ คันบ่มีก็ใส่เป็น three in one ได้คือกัน ประมาณนี้ ก็ประมาณหนึ่งช้อนชาเหมือนกันแหละ สัดส่วนก็เท่ากัน หลังจากนั้นค่อยก็จะใส่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น เพราะว่าหน้ามันแห้งเหลือเกิน <laughs> ถ้าใครหน้าแห้งอ่ะคือสูตรนี้ดีนะ หน้ามันก็สามารถใช้ได้ ตัวน้ำมันมะพร้าวมันมีวิตามินอีที่สูงมาก แต่ว่าสูตรนี้จะต้องใจเย็นมากๆนะในการเอาไปสครับหน้า แต่ว่าหลังสครับแล้วเจ้าจะว้าวกับผิวเจ้าแบบไม่เคยคิดคาดคิดมาก่อน ผสมให้มันเข้ากัน เนี่ยมันจะเป็นเม็ดๆแบบนี้เลยสำหรับตัวสครับกาแฟน้ำตาลของเรา นี่ค่ะ โคลีก่อน แค่นี้ก็ได้แล้วนะ หรือว่าใครจะเติมน้ำมันมะพร้าวอีกก็ได้ แต่ค่อยอยากคือพอแล้วหลังต่อไปล้างหน้าทำความสะอาดเรียบร้อยก็ทำการสครับผิวหน้าบอกเลยว่าสครับกาแฟน้ำตาลสูตรนี้คือหอมมากนะ เพราะว่ามันมีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นผสมอยู่ มันจะเติมความชุ่มชื่น แล้วก็ช่วยทำความสะอาดผลัดเซลล์ผิวเก่าที่ตายไปแล้วของเรา ส่วนกาแฟจะต่อต้านอนุมูลอิสระ แต่ว่าเราต้องค่อยๆทำใจเย็นๆ เนื่องจากมันยังเป็นเม็ดๆอยู่ ให้น้ำตาลคือกับกาแฟละลายลงใบหน้าของเขาอ่ะ ค่อยๆหมุนขัดบนไปแบบนี้แหละ
ก็ประมาณสามนาทีค่อยๆทำแต่ใครจะเติมน้ำมันมะพร้าวอีกก็ได้นะเพื่อให้มันจับตัวเป็นก้อนแต่ค่อยชอบเป็นผงๆมากกว่าเพราะมันดูสครับง่ายมากกว่าเคยทำแล้ว
ขัดแบบนี้รู้สึกว่าไม่มันเจ๊ไก่ก็เลยแอบไปเติมนมจืดอีกนิดนึง พอนำมาขัดลงใบหน้าแล้วรู้สึกว่ามันมันกว่านะคะ ทุกคนก็คือขัดสนุกกว่า แล้วก็น้ำตาลทรายกับกาแฟมาละลายลงผิวของเราได้ดี มันจะช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าที่ตายไปแล้วของเราที่หลุดออกและฟื้นฟูผิวได้ดีมากนะสำหรับสครับกาแฟ และนี่แหละค่ะคือหน้าที่เจ๊ไก่ทำการสครับผิวไปเมื่อกี้นี้แล้วเรา cleansing เราสครับ เราเปิดผิวต่อจากนี้คือการพอกหน้าด้วยการใช้กาแฟดำ หลังจากที่เราผ่านการสครับ การ cleansing ด้วยกาแฟมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการพอกหน้าด้วยสูตรกาแฟ ที่เราทำเมื่อกี้นี้เลย ใช้แปรงนะคะทุกคน เพราะว่ามันจะได้พอกง่ายๆ พอกให้ทั่วใบหน้าเลย สูตรนี้จะรู้สึกว่าได้กลิ่นหอมเหมือนน้ำผึ้งมะนาวอ่ะ เคยกินไหมกาแฟเอ่อกาแฟบักหน้ากาแฟที่เขาใส่มะนาวมันประมาณนั้นอ่ะ คืออารมณ์ดื่มกาแฟที่มีน้ำผึ้งและมะนาวผสมอยู่ แล้วมันก็จะได้ความเนียนแล้วก็ความนุ่มจากผิวด้วยการใช้โยเกิร์ตรสธรรมชาติค่ะทุกคน นี่ครับ โอ้ยหอมกาแฟน้ำผึ้งมากๆนะ เพียงแค่นี้เราก็จะทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที เดี๋ยว ยี่สิบ นาทีเรามาดูกันว่าความแห้งตึงจะขนาดใด เมื่อเราพอกหน้าได้ประมาณ ยี่สิบ นาที กาแฟก็เกิดความแห้งตึงนะคะทุกคน แล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้ผิวตึงมากๆ แต่ตึงน้อยกว่าการพอกไข่อยู่ แต่ก็รู้สึกได้ว่าหน้าตึง เดี๋ยวค่อยจะไปทำการล้างหน้าก่อนนะ ว่ามันจะใสหรือว่ามันสีดำ และนี่ค่ะทุกคนคือหน้าที่ค่อยล้างความสะอาดออก ก็รู้สึกว่าผิวมันเรียบ มันเนียนแล้วก็มันก็นิ่มขึ้นอยู่นะ หลังจากนั้นเราก็ได้เวลาลงครีมหรือว่าเซรั่มที่ทุกคนมีแล้ว ซับหน้า วิธีเซ็ตหน้าก็ค่อยๆซับ คือมันต้องค่อยๆซับอะ หน้าแห้งประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือความแบบมีน้ำฉ่ำๆอยู่แล้วเราก็ค่อยทาครีม เพราะว่านี่แหละ คือจุดพอยที่ทุกคนไม่รู้บางคนเซ็ตจนว่าหน้าแห้งเดี๋ยวค่อยทาครีม แต่ไม่สำหรับตัวค่อย แต่ว่าค่อยจะเลือกใช้เจลว่านหางจระเข้นะ การลงไปแบบนี้ ลงบางๆ เราทาแทนครีมไปเลย เพราะว่ามันใช้แทนกันได้ ถ้าใครที่มีหน้าแห้งมากๆอ่ะ แต่ต้องเป็นว่านหางแท้บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นบอกเลย เพราะว่าว่านหางก็มีหลายเกรดเหมือนกันนะ เกรดธรรมดาเกรดพรีเมียม สำหรับตัวค่อยจะเลือกเกรดพรีเมียมเอาไว้ทาหน้าแบบนี้ คือเราใช้ทาแทนครีมได้เลยอะ ตอนเช้าอะ ตอนเย็นเราก็ใช้เป็นครีมลดฝ้าปกติ นี่ค่ะ เดี๋ยวรอครีม คือแค่นี้ก็ปล่อยทิ้งให้น้องแห้งได้เลยนะ ทาคอได้ด้วยอะโอเค แล้วก็ได้หน้าเงาไปที่เรียบร้อยแล้วนี่คือการดูแลผิวหน้า สี่วิธีใช้กาแฟดูแลผิวหน้านะ